สี่สามโอเค
สวัสดีครับเทมนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เชียร์เทมแล้วก็ แบบคือขอบคุณสำหรับแบบพวกอาหารพวกแบบ ทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างที่รวมเงินซื้อให้ผมนะครับ ผมมารู้สึกแบบว่า แบบซึ้งมากครับที่มีคนทำแบบนี้ให้ผม แล้วก็คืออยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบ อาจจะเขียนอะไรบนพันทิปบนใน Facebook นะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ไม่คือไม่ได้เข้าเลย เพราะว่าผมจริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่แบบใช้อะไรพวกนี้ไม่เป็นนะครับ แล้วก็คือไม่เคยใช้มาก่อนเพิ่งอย่าง Instagram ก็เพิ่งจะมาเริ่มใช้ Twitter ก็เหมือนกัน แล้วก็ ผมก็อ่านไม่ออกด้วยครับ ตอนเข้าไปก็เลย ก็อยากจะ แค่ ทำวิดีโอนี้เพื่อที่จะขอบคุณทุกคนครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ช่วยติดตามผลงานผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ